สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา แนะนำให้ทุกท่านนะคะ สมัครเว็บไซต์ Alibaba นะคะ เป็น alibaba dot com ซึ่งเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ของตลาดออนไลน์ของในเครือ Alibaba Group นะคะ ก็มีรูปแบบธุรกิจที่เป็นแบบ business to business หรือเขาเรียกว่า บี ทู บี นะคะ มีการเปิดตลาดเนี่ยไปทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะคน คน คนจีนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแบบ เมืองจีนอย่างเดียว แต่ไปทั่วโลก คือหลายคนเนี่ยเข้าใจว่า Alibaba เนี่ยเป็นของคนจีน แต่จริงๆแล้วค่ะ โซนยุโรปก็มีนะคะ อเมริกาก็มี ต่างประเทศมีเยอะมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าทุกท่านเนี่ยสามารถซื้อขายบนตลาดออนไลน์ Alibaba เนี่ย เราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือก็สามารถทำได้ ก็ทำให้เราเนี่ย สามารถในการติดต่อค้าขายเนี่ยได้ตลอดเวลา แล้วก็ทำธุรกิจต่างๆผ่านเว็บไซต์ Alibaba ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ แค่คลิกคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาลีบาบา ดอท คอม เอ แอล ไอ บี เอ บี เอ ดอท คอม แค่ แค่นี้ค่ะ ตอนนี้มันเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยเลย นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ สำหรับคนที่ ไม่ถนัดในเรื่องของภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน ตอนนี้ก็มีภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยก็จะมาให้ทุกท่านสมัครสมาชิกแบบฟรีนะคะ เพราะว่า Alibaba เนี่ย มีการให้สมัครสมาชิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ เข้า ถ้าเข้าร่วมระบบตรงนี้หมายความว่า เราสมัครสมาชิกไปแล้ว แต่ว่าเราต้องบอกว่าเข้าร่วมฟรีตรงนี้ก็คือเรากำลังจะสมัครสมาชิกนะคะ โดยที่ ทุกท่านเนี่ย สามารถเริ่มใช้งานเราต้องมี เราจะซื้อขายในนี้ได้เราต้องมีบัตรสมาชิกก่อนนะคะ บัญชีสมาชิก Alibaba แล้วก็ เข้าไปเว็บไซต์ก่อน โดยเราจะพิมพ์คำว่า login Alibaba ก็ได้นะคะ หรือคลิกตรงที่ว่าจอยฟรีตรงนี้ก็ได้นะคะ เข้าร่วมฟรี แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ ง่ายๆ ก็คือเป็น login Alibaba อ่า ตรงนี้หน้ามันเป็นภาษาอังกฤษ ก็ต้องถามทุกท่านก่อนว่าถนัดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย เราทำเป็นภาษาอังกฤษได้ก็ดี เพราะอะไรรู้ไหมคะ มัน มัน international อ้าว มันไม่มีให้เลือกภาษา มันต้องเป็นภาษา ภาษาไทยนะ เราพิมพ์เป็นภาษา เราจะมาสมัครด้วยกันนะคะ ก็เริ่มต้นเลย ให้ทุกท่านนะคะ เข้าไป ในส่วนของภูมิภาคประเทศไทย โปรดเลือกบทบาทในการค้า เราจะเป็นผู้ซื้อเหรอ หรือผู้ขาย อ่ะ เราเผื่อไว้ก่อน ทั้งสอง อีเมล เราจะใช้อีเมลไหนในการเข้าสู่ระบบ อ่ะ เราก็เลือกสักอันหนึ่งสำหรับทำธุรกิจการค้า เราก็พิมพ์ไป อีเมลที่เราเลือก รหัสผ่านเข้าสู่ระบบนะคะ นี่คือเขาตั้งไว้ให้เรา เราก็ต้องเซฟไว้ ตรงนี้นะ ชื่อบริษัทที่จดทะเบียนตามกฎหมาย อ่ะ คราวนี้ถ้าเราไม่มีเราเราจะทำยังไงนะคะ คือเราไปจดทะเบียนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็น เป็นหจก.ก็ได้นะคะ ห้างหุ้นส่วนสามัญก็ได้ สำหรับในช่อง Company Name เนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ใส่ชื่อบริษัทเท่านั้น ถ้าเราสมัครสมาชิกในรูปแบบส่วนบุคคลไม่ได้อยู่ในรูปแบบบริษัท ให้ใส่ชื่อที่ต้องการแทนตัวเองลงไปนะคะ เช่น ถ้าสนใจในนำสินค้าประเภทเครื่องประดับก็อาจจะตั้งว่า เอ่อ My Jewelry อะไรอย่างเงี้ย เพื่อบ่งบอกกลุ่มที่เราสนใจนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นบริษัทนะ เราก็ใส่ไป เอ่อ wholesaler แล้วกัน อ๋อ นี้แล้วกัน statue wholesaler อ่ะ เราเป็นผู้ซื้อส่งขายส่งนะคะ ชื่อเต็มๆของเรา เราก็ตั้งไป ชื่อเต็มๆ ก็จริงๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาชื่อนามสกุลจริงอะนะคะ เราก็เอาเป็นชื่อที่เราจะใช้ในการทำธุรกิจก็ได้ Wholesaler แล้วก็โปรดเลือกรหัสยืนยัน ตรวจสอบแล้วสามารถได้นะคะ แล้วเราก็กดคลิกตรงนี้ค่ะ ฉันตกลงปฏิบัติตามข้อตกลงเข้าของ Alibaba นะคะ แล้วก็กดคลิกลงทะเบียนเลยค่ะ อ่า เบอร์โทรเนี่ยขอให้เป็น เราใส่เบอร์มือถือไม่ได้ ทำยังไงดี เราก็ต้องใส่เบอร์บ้าน ลองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเคยสมัครไปตั้งนานหลายปีละ แล้วก็มาสมัครอีกรอบหนึ่ง ตรวจสอบแล้ว อ่าได้ โอเค คราวนี้เราต้องเข้าไปในอีเมลของเราค่ะว่า อ่า รหัสที่เขาทาง Alibaba ส่งมาให้อีเมลเนี่ย เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าเราเป็นเจ้าของอีเมลจริงๆ ดังนั้นเนี่ย เขามีเวลาให้เรากรอกเนี่ย หนึ่งนาที เราจะต้อง สี่สิบ วิละตอนเนี้ย ทำแข่งขันกับเวลา เราต้องเปิดอีเมลของเรารอเลยค่ะ เพื่อตรวจสอบ อ่ะ verify แล้วก็เอารหัสที่ Alibaba ให้มานะคะ ใส่เลยไปค่ะ รีบใส่เลยนะคะ สองหก เก้า โอเค แล้วก็กดเสนอเรียบร้อย ภายใน หนึ่ง นาทีนะคะ การล็อกอินของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำงานในส่วนของ Alibaba Group ได้เรียบร้อยนะ ก็ง่ายๆค่ะ อ่า ในการที่เราจะเป็นสมาชิกของ Alibaba เห็นไหมคะ ง่ายไหมเนี่ยตอนเนี้ย อ่า เขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีนะคะ อ่า Statue เนี่ย คือเขาแปล <laughs> เรา เราไปตั้งชื่อว่า Statue เขา อีภาษาข้างในเนี้ย มันแปลว่าอนุสาวรีย์เฉยเลย นะ ก็เลยคิดว่านะคะ มันอาจจะแบบ อ่า ผิดเพี้ยนไปนิดนึงอ่ะนะนะ อ่า ก็อย่างนี้ก็ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเปลี่ยนแปลงรหัส password อะไรของเราไหม ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็กดไปนะคะ ตอนนี้ อ่า เรามาเป็นระดับสมาชิกของใน เอ่อ อธิบายให้ทุกท่านฟังคร่าวๆก่อนในเมื่อเราได้ ได้ เอ่อ สมัครเป็นสมาชิก เป็นผู้ซื้อและผู้ขายใน Alibaba แล้วเนี่ย ระดับสมาชิกใน Alibaba น่ะจะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ ก็คือเป็น Free Member ในลักษณะที่เราสมัครแบบนี้คือเป็น Free Member และอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น Gold Supplier Member ก็คือเป็นระดับทองนะ อ่า มันมีหลายระดับนะ ระดับ Free Member เนี่ยก็คือสมาชิกฟรีเนี่ยเป็นเพียงผู้ซื้อหรือเริ่มต้นในการใช้งานเท่านั้นนะคะ เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จสิ้นไม่ว่าจะเป็นแบบผู้ขายหรือผู้ซื้อหรือทั้งผู้ซื้อผู้ขายก็เป็นระดับในสมาชิกนะคะ แต่ว่าระดับ Gold Supplier Membership เนี่ยคือสมาชิกที่ได้รับการตรวจสอบแล้วนะ แบบ Gold Member เนี่ย เนี่ย Gold Member ทุกท่านลองดูนะ เห็นไหม สมาชิกผู้จัดหาระดับทองเนี่ยตรงเนี้ย อ่า เขาบอกว่าให้เราอัปเกรดเดี๋ยวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู มันจะอัปเกรดอย่างไร อ่ะ ระดับ Gold Member มันก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรให้เยอะนะคะ ตามลักษณะทางการค้าเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ทุกท่านฟังคร่าวๆก่อนระหว่างที่รอการโหลดนะคะ ระดับ Gold Member เนี่ยก็คือเป็นมันจะแบ่งออกมาเป็นอีกสามระดับนะทุกท่านนะ ก็คืออีกระดับแรกเนี่ยก็คือเป็น Premium Package ระดับแรกเลยสูงสุดเลย และและอีกระดับกลางเนี่ยก็คือ Standard Package แล้วก็อีกระดับหนึ่งเป็น Basic Package ซึ่งในแต่ละระดับนั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการใช้ Alibaba ที่แตกต่างกันไป โดยที่จะต้องเสียค่าสมาชิกนะคะทุกท่านนะ อ่า เนี่ย เขาก็จะมีให้แนะนำ แนะนำบอกแล้วก็จะมีคำถามเนี่ยเราถามไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ membership plan เราลองกดไปดูซิว่าในแต่ละระดับเนี่ยมันไม่ธรรมดานะทุกท่าน เนี่ยที่ที่บอกว่าระดับทองเนี่ย ทุกท่านลองดูนะ ระดับ Basic เนี่ย อ่ะ the fundamental you need to start selling ระดับ Basic เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขก่อน หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คูณ คูณ คูณเท่าไหร่ อ่ะ สามสิบห้า แล้วกัน เนี่ย เราจ่ายแบบนี้เขาเรียกว่า post product เรา post product ได้ unlimit เลยนะ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็ showcase product โชว์ได้ห้า นะคะ แล้วก็ inquiry ได้เสมอ data reporting ก็มี แล้วก็ sub account มีห้า แล้วก็ verify support ได้ personal custom local email support personal customer service คือบริการอันสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นบริการที่ให้สำหรับลูกค้าเนี่ยติดต่อส่วนตัวนะคะ ก็มีเช่นเดียวกันเออไม่ใช่ถูกๆนะคะทุกท่านนะ ถามว่าบริการแบบนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ ก็นอกนอกจาก Alibaba จะมีบริการเสริมจึงช่วยเพิ่มยอดขายขายสินค้านะคะ แล้วก็จัดรายการสินค้าให้อยู่ในลำดับของผลลัพธ์นะคะ ของการค้นหาโดยผู้ซื้อสินค้า ก็มีการรับรองมาตรฐานจาก Alibaba ด้วย หมายความว่าถ้าเราสมัครไปแบบนี้มันจะมีการรับรองจาก Alibaba นะคะอ่ามีการฝึกอบรมขั้นสูงให้เป็นผู้ขายมืออาชีพ มีเครื่องมือวิเคราะห์สถิติต่างๆ ถามว่าดีไหม ถ้าเราขายในปริมาณจำนวนมากมันก็ดีนะอ่า แล้วเราสามารถปรับแพ็กเกจสมาชิกจากแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเป็น Gold Supplier โดยคลิกปุ่ม Select นะคะ โดยการอัปเกรดสมาชิกตรงนี้ เราก็กดแชทเข้าไปไปคุยกับเซลล์นะคะ ให้เราเลือกรูปแบบสมาชิกที่เราต้องการนะ ในแบบนี้ก็คือ ในแบบนี้ก็คือแบบใช้ได้ Showcase Product ได้ ยี่สิบแปด อย่าง ดีมากเลยนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยทุกท่านลองดูนะ ตกเป็นเงินเท่าไหร่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณ สามสิบห้า สองแสนกว่าบาทนะทุกท่านเนี่ย แต่ถามว่าถ้ายอดขายอ่ะ เป็น สิบ ล้านมันก็คุ้มนะ อ่า นี่คือในกรณีที่เราเป็นแบบ manufacturer นะคะ หรือว่าเป็น factory มันก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในรูปแบบการขายเนี่ย การซื้อขายเนี่ย ในเว็บไซต์ Alibaba มี สอง รูปแบบนะคะ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็มีอยู่หลากหลาย การสั่งซื้อแบบติดต่อผู้ขายเลยก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวกลับไปในหน้าที่เราจะซื้อก่อน แต่ตอนนี้เราเราสมัครเป็นแบบฟรีก่อนนะคะ ถ้าเรายังไม่แบบเป็น Gold Member เราก็ไม่ต้องไปติดต่อเขานะ อ่า เพราะว่าเรายังกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจเนาะ ถ้าทุกท่านจะสมัครมาแบบเนี้ย อ่ะ สอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าสมัครแบบไหนดีนะคะ ตอนนี้รูปแบบการซื้อขายก่อน ก็การสั่งซื้อแบบติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เราเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเปิดอีกหน้าหนึ่งดีกว่า มันก็จะล็อกอินหน้าไป อ่ะ นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ในการสั่งซื้อเนี่ย เราสมมุติเราจะซื้ออะไรล่ะ อ่ะ เราเลือกสินค้าสักอย่างหนึ่งนะ เป็นสินค้าที่เรา สินค้าทางการแพทย์ เครื่องจักรกล อ่ะ สุข อ่ะ สุขภาพทางการแพทย์แล้วกันนะ อืม แบรนด์แนะนำ อ่ะ ลองกดไป แบรนด์แนะนำ คือในการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยมันจะมีสองรูปแบบนะคะทุกท่าน คือสั่งซื้อแบบติดต่อผู้ขายเลย เป็นแบบสั่งซื้อสินค้าหลักจากเว็บไซต์ที่เราต้องการติดต่อผู้ขายโดยที่เราคุยรายละเอียดสินค้าที่ต้องการนะคะ ขอข้อเสนอเนาะ สินค้าล่าสุดแล้วสั่งสินค้าโดยทุกขั้นตอนสามารถสนทนานะคะ เป็นภาษาอังกฤษได้ คือพ่อค้าส่วนใหญ่ให้ทุกท่านเข้าใจว่าเขาเป็นคนจีนนะคะ อย่างเงี้ย เครื่องวัดเนี่ย สมมุติเราสนใจตัวนี้ ราคาประมาณ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เครื่องวัดความดัน ตัวนี้นะ สมมุติเราคลิกเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมีติดต่อผู้จำหน่ายให้ทุกท่านคลิกเข้าไปเนี่ย แล้วก็เข้าไปสอบถามเขาได้เลย เรามาดูโปรไฟล์ของบริษัทก่อนว่าบริษัทเนี่ย มันอยู่ที่ไหน สถานที่ก็คือกวางตง อ่า ประเทศจีนนะคะ แล้วก็ โปรไฟล์ของบริษัท เราก็คลิกเข้าไปดูว่า บริษัทน่า น่าเชื่อถือไหม บริษัท เป็นผู้ผลิตเกี่ยวกับ นวดแผ่นลวด นวดเข็มขัดนะ ก็ดูลักษณะโปรไฟล์ รายได้รวมต่อปีก็คือ สองจุดห้า ล้านบาท ล้านไม่ใช่บาทค่ะ ขอโทษที สหรัฐดอลลาร์นะคะ ถึง ห้า ล้านบาท มี ไอ เอส โอ นะคะ มีสิทธิบัตร ตลาดหลักก็อเมริกาเหนือยุโรปใต้ตะวันตก ภูมิภาคนะคะ เขาก็ส่งไปทางเน้นทางโซนยุโรป แล้วก็อเมริกาเหนือนะคะ ขนาดโรงงาน หนึ่งพัน ที่ตั้งโรงงานอยู่ตรงนี้ เขามีที่ตั้งชัดเจนสายการผลิต มูลค่าในการผลิตต่อปี แล้วเขาก็จะมีภาพ รับรอง ดังนั้นเนี่ย ผู้ค้าเนี่ยแบบนี้เนี่ย ดูด้านนี้ค่ะ เป็น Gold Supplier ก็คือระดับทองนะคะ ดังนั้นถ้าทุกท่านอยากได้สินค้าชนิดนี้นะคะ ให้ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เข้าไปติดต่อ นะคะ เข้าไปติดต่อแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดจำหน่าย เนาะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปถามเขาว่าตัวนี้เนี่ย เขาขายเท่าไหร่นะคะ ราคาเท่าไหร่ สั่งซื้อในจำนวนเท่าไหร่ เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษคุยกับ แชทตอนนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะเราคุยกับมิสไอวี่หยางนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยตกอยู่ที่ สิบสอง เหรียญ สิบสองจุดห้า เหรียญ ต่อเครื่องนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยคือ unit ขั้นต่ำที่ต้องสั่งซื้อ เพราะว่า หน่วย แต่ว่าลองไปคุยกับเขาดูได้ว่าเราสามารถสั่งซื้อเราก็แชทเข้าไปเลยให้ my name is อะไรเราก็ว่าไปนะคะ แล้วเราก็คุยกับเขาก่อนนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวลองมาลองดูออเดอร์จริงๆนะคะ ว่าเราจะออเดอร์ ในในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนในเรื่องของการออเดอร์จริงๆนะคะ อันนี้คือให้ทุกท่านดูก่อนว่าในการสมัครเนี่ยเป็นการสมัครแบบไหนยังไง แล้วสมาชิกมีกี่แบบนะคะ ก็คือแบบฟรี และอีกแบบหนึ่งก็คือ Gold Supplier ซึ่ง Gold Supplier นะคะ มี สาม ระดับ แบบ basic เลยนะคะ แล้วก็แบบ Standard แล้วก็แบบ Premium เท่านั้นเอง มูลค่า ในการในการเป็นสมาชิกเนี่ยก็ ราคาก็พอสมควรนะคะ นี่คือคร่าวๆนะคะ แนะนำให้ทุกท่านดูคร่าวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าค่ะจะมาสอนในการสั่งซื้อนะคะ แล้วเราจะมีการต่อรองยังไงกับพ่อค้าคนจีนเอาละค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมในคลิปวิดีโอถัดไปก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ มีข้อสงสัยอย่างไรสอบถามมาใต้คอมเมนต์ค่ะ ยินดีตอบทุกคำถาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ